นักแสดงหน้าใสชิม่อน วชิรวิทย์เล่นดราม่าถึงใจทำแฟนๆอินหนักในหัวใจในสายลม งานนี้หลายคนพากันรีวิวตัวละครของหนุ่มชิม่อนมากมาย เป็นอีกหนึ่งผลงานแสดงที่แฟนๆต่างอินสุดๆ กับบทบาทล่าสุดของนักแสดงหนุ่มฮอตชิม่อน วชิรวิทย์ เรืองวิวัฒน์ในซีรีส์เรื่องหัวใจในสายลม Dangerous Romance จาก GMMTV ที่เจ้าตัวสวมบทบาทสายลม เด็กสู้ชีวิตที่ต้องการตามหาความฝันตัวเอง จนได้มาเจอกับกังหัน รับบทโดย partner สุดน่ารักอย่าง เพิร์ธ-ธนพนธ์ สุขุมพันธนาสาร จนแฟนๆแห่ชื่นชมกับการแสดงครั้งนี้ของหนุ่มชิม่อนกันอย่างเต็มโซเชียล ที่เล่นได้เป็นธรรมชาติสุดๆ และเข้าถึงบทบาทอย่างมาก โดยเฉพาะฉากดราม่าที่เรียกว่าเล่นดีจนแฟนๆ เทหัวใจกันยกใหญ่เลยทีเดียว ชิม่อนเผยว่าขอบคุณทุกกระแสตอบรับและแฟนๆ ทุกคนที่ชื่นชอบตัวแสดงสายลมที่ผมแสดงมากๆนะครับ ผมรู้สึกดีใจและหายเหนื่อยเลยครับ ซึ่ง character ของสายลม เขาจะเป็นเด็กสู้ชีวิต ทำงานหาเลี้ยงตัวเอง เป็นคนแข็งแกร่งไม่ยอมใครง่ายๆ รู้จักวางแผนชีวิตให้รอดพ้นจากวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ดี แม้ว่าบทบาทนี้จะเล่นไม่ยากมาก เพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยไกลตัวเท่าไหร่ แต่ผมก็ตั้งใจทุ่มเทมากๆ เพื่อถ่ายทอดตัวแสดงสายลมออกมาให้ดีที่สุด บวกกับว่าได้ partner ที่ดีอย่างเพิร์ธ-ธนพนธ์ที่เป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้เหมือนกัน เลยทำให้เราทำงานด้วยกันง่ายมากๆ รวมทั้งมีการแชร์กันในการเล่นแต่ละซีนด้วย โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนก็ทำให้เล่นได้ลื่นไหลสุดๆ ส่วนฉากดราม่าในเรื่อง ผมก็ต้องทำสมาธิ ทำความเข้าใจตัวแสดงให้ลึกซึ้ง แล้วตีความถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนเชื่อ และอินไปกับความรู้สึกของสายลมจริงๆ ซึ่งผมก็อยากให้แฟนๆ ติดตามชมซีรีส์เรื่องนี้ และเอาใจช่วยสายลมกันเยอะๆนะครับ